สวัสดีครับ ผมหนุ่มอุดร บ่าว KTC ครับ นะครับ หลังจากมาตั้งแต่ธนาคาร ก็ได้มาอยู่นี่ล่ะ สต็อกทรายครับ เก่า เมื่อก่อนสต็อกอยู่ข้างนั้น มื้อนี้มาสต็อกอยู่กองใหญ่ครับ ไปใส่ไม้มันก็ลงบ่ได้ครับ เขาบ่ยอมยกรถลงให้ เพราะว่าตอน 6 โมงครึ่งเขาสิยกรถลงให้ว่าซั่น ชั้นสุดท้าย ชั้นเรียบร้อยครับ 30 เมตรลงไปข้างล่าง นี่มาสต็อกทรายครับ รถสองคันแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ โอ้ย กินเปียก แห้งครับ ฝากเด้อครับ ฝากช่องยูทูบนำแน่ หนุ่มอุดรบ่าว KTC ครับ กดเข้าไปในช่องยูทูบ ฝากเป็นกำลังใจให้ กดติดตามให้เด้อครับ เที่ยวนะครับ ชีวิตต่างแดน เมืองสิงคโปร์ครับ แม่นบ้านเฮานี่รวยครับ ทรายกองปานนี้ แล้วบ้านเขานี่จัดเก็บอย่างเดียว ทรายบ้านเขาครับ บ่ได้เอาไปถิ่มเลย เอากองไว้ ของรัฐบาล ทรายหายากครับบ้านนี้ บ่มีแท้ๆ กับพุ้นละ มาแต่เวียดนามพุ้นละ เวียดนามแน่ อินโดแน่ สั่งมาครับ ใส่เรือใหญ่มา ทางขึ้นกลางทะเล ทางมาแต่กลางทะเล มาขึ้นฝั่ง อยู่คนเดียวครับมื้อนี้ พ่อน้ำไปทางใดบุ พ่อน้ำไปไสอีกบุ พ่อน้ำก็ได้ พ่อแม่นก็ยืนเฝ้าอยู่ มันบ่ฮ้อนแดดจั่งใดบุ ผมมีมันบ่เข้าได้บักนี่นั่น แขกบักนี่ ยอม ยอม นอกจากมันสิเห็นโฟร์แมน เห็นพวกผู้ใหญ่มา มันออกไปยืนอยู่หั่น ยอมมันคือกัน แดดร้อนๆร้อนคักอีหลีครับมื้อนี้ แดดร้อนอีหลี ตอนในเมืองฝนตกครับมื้อนี้ ผมไปเฮ็ด ATM มา ในเมืองฝนตก ตอนอยู่นี่บ่ตก คันอยู่นี่ตกนี่ ตกค่อยๆนี่ก็ท่วมครับ มันบ่มีหม้องไหลไปแล้วนี่มันอยู่กลางทะเล <laughs> อ้อมข้างอ้อมแววมีแต่ทะเล เบิดหม้องไหลไปแล้ว ทางนั้นก็สนามบินทางนี้ก็สนามบิน ทางพุ่นก็ทะเล ทางฝั่งทางนี้ก็ทะเลครับ พุ่นยืนอยู่พุ่น มันบ่ฮ้อนแดดจั่งใดบุ นะครับหม้องเครื่องบินขึ้นทางพุ่นละ แม่นเบิดครับนะพุ่นกำลังขึ้น เครื่องบินครับ ตัวนี้ เพราะว่าสนามบินตัวเก่า บ่สามารถที่สิบินได้ครับเขาสร้างรันเวย์ ยกระดับรันเวย์ใหม่ ให้ใหญ่กว่าเก่า ย้ายมาสนามบินตัวใหม่ทางนี้ครับ รองรับ เครื่องบินทั้งหมด สิแล่นมาข้ามมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งพุ่นก็ขึ้นฝั่งพี้ก็ขึ้นครับ ขึ้นทางซ้ายขึ้นทางขวาก็ขึ้น แล้วแต่เขาสิสั่งไปขึ้นแล้วแต่เขาจะบอกไปขึ้นทางใด ขึ้นอยู่เบิดมื้อลงอยู่เบิดมื้อ แต่พัดมันเปิดประเทศมานี่ วันที่14ครับสิงคโปร์จะเปิดเป็นทางการ14นี่14ธันวานี่ สิงคโปร์จะเปิดเป็นทางการ มาแบบ บ่ได้กักตัว ขอให้เจ้าฉีดยาครบ ให้มากักตัวอยู่นำบ้าน กับนำคันแม่นคนงาน ให้มากักอยู่หอพักครับ สุดลูกหูลูกตาเดี๋ยวไปเพราะว่ามันสร้างเมืองใหม่ครับเกียรตินี่ ทางนั้นก็สต็อกดิน ทางนี้ก็สต็อกไว้ครับ ทางนี้ก็สต็อกไว้ ทางนี้ สุดทางพุ่นก็สต็อกครับ หลายบริษัทครับ อยู่นี่ ว่ามัน ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นล่ะมาอยู่ในนี่ แต่ละบริษัทนี่ เที่ยวเข้าเที่ยวออกบึดเดียวออกบึดเดียวเข้า ถาดขึ้นมาแล้วก็ มันโดนแก่ขึ้นไปถม ก็ดีอย่างหนึ่งครับ เฒ่าแก่โฟร์แมนเขาเลี้ยงลูกน้องดีอยู่บริษัทนี้ลูกน้องไผลูกน้องมัน เหมือนบ่มีโอบ่ปล่อยโอให้ลูกน้องหาลูกน้องยากครับ คันโฟร์แมนแพงโอนี่ อย่าคิดว่าลูกน้องสิแก่นครับ บริษัทนี่ บ่มีว่าสิได้ลูกน้องสินั่น ลูกน้องบ่แก่นครับ ถ้าเพิ่นลูกพี่ปล่อยโอให้ลูกน้องดี มี4 ทุ่มคุมื้อ มี12 โมงเฮ็ดนำ มี4 ทุ่มเฮ็ดนำ เฮ็ดเที่ยงคืนแหน่4 ทุ่มแหน่ ลูกน้องอยู่โลดครับ มีแต่คนอยากมาอยู่นำ ผมอยู่นำลูกพี่ผมมานี่5-6 ปีแล้ว ตั้งแต่ พ.ศ. 14 15จนปานนี้แหละครับ จนไว้ใจกันพู้นละเฮ็ดจนไว้ใจกัน สอนเอากันจนเป็นงานพู้นแหล้ว ลางเที่ยเลาเดินมาใหม่ใหม่ มาอยู่นำเลา เลาด่านี่ฮ้วย พออยากกำคอเด้อ ตีศอกพู้นแหล้ว ลูกพี่ผม แต่เลาดีครับ สอน บอกให้จำ บอกให้เฮ็ดเอา เลาดีครับ สอนให้ทุกอย่าง คุมื้อนี้เป็นงานแล้วเอาไปถิ้มไว้ไสก็เฮ็ดได้ครับ ลงข้างล่างอยู่ข้างบนได้เบิด ว่าหั้นก็ไปแล้ว ใช้ใหม่ว่าหั้น ไปแล้วมันบ่ยอมยกรถแยกลงให้ ลูกพี่ไปเห็น สั่งให้กลับคืนมาหม้องเก่า ว่า6 โมงครึ่งเขาก็สิยกรถลงให้ จักยามใดมันสิยกรถลงให้ครับ <laughs> เครนมันว่างอยู่เดะ แต่มันสิบ่ยอมยกลงให้ง่ายๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันใช้เวลาครับ สั่วสิไปขออนุญาตจาก safety แหน่ สั่วขออนุญาตจาก บริษัทแม่แหน่ ต้องขออนุญาตครับ ต้องเซ็นใบอนุญาตซะก่อนค่อยสิยกได้ ให้ safety ทั้งหลายไป เซ็น ใบอนุญาตซะก่อน อ้าว บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ มาสต็อกดินหม้องเก่านี่ล่ะ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากช่อง YouTube หนุ่มอุดรบ่าว KTC แหน่เด้อครับ พี่น้องซุผู้ซุคน ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับ มาเป็นขวัญกำลังใจโพด ลงคลิปใหม่ๆให้เบิ่ง แต่ละมื้อเฮ็ดงานบ่ซ้ำกันเนาะครับ จักสิตกไสแหน่ สุดทางพู้น ทางเครนทางพู้นก็มีครับพู้น สุดทะเลทางพู้นก็มี งานหลายหม้องโพด แล้วแต่ลูกพี่สิเอาไป งานหม้องใดเร่งตำหม้องนั้น คนไทย แขกเขายืนอยู่กับหลัก แต่ว่าคนไทยนี่คันเป็นงานนี่โอ้ย สมมุติเฮ็ดหม้องนี้2 ชั่วโมงไปเฮ็ดหม้องนั้นชั่วโมงหนึ่ง ตักดินขึ้นดินหารถมันก็ เราก็ให้ไปครับ คันเฮ็ดงานบ่เข้าท่า เราไปโลดเราบ่ขับไปโลด ที่นี่ ไปใช้ไม้นี่ยกรถแยกลงให้นี่ก็ ข้างล่างเฮ็ดงานบ่เป็นครับ เสี่ยวผมไปผมก็ ไปให้อยู่ แต่ว่าเขาบ่ยอม ยกรถแยกลงให้ มาอีกแล้ว นะครับรถสองคันแล่นกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่นี่ ถ้าเป็นบ้านนั้นถ้าเป็นเมืองไทยนี่รวยเลยครับ เจ้าของบ่อไส้นี่ เอาครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากติดตาม ให้ผมแหน่เด้อครับ หนุ่มอุดรบ่าว KTC กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับทางช่อง YouTube เป็นน้องใหม่ครับตั้งขึ้นใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ